เสิร์ฟเหมือนเดิมครับ
ได้ได้ได้โอ้สวยมาก ง่ายง่ายง่ายนะ ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก ง่ายง่าย เอาละครับเปิดเปิด เร็วเร็ว เยี่ยมมาก สวยเร็วเร็วเร็วเฮ้ย
เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศอีกคู่เดียว ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนสี่สิบเก้านาที
ครับต่อไปจะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างทีม มะขามแช่อิ่มแม่ปัก กับ sp สายบุญเอนะครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับในค่ำคืนนี้
มาพี่บ้า ก๊อต เยี่ยม สวยมากน้องเจ๊ เฮ้ย มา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  มามา มาแบบมาแบบมา ง่ายง่าย เตะ ใจเลย ไหวล็อก
ซ้ายกับซ้ายครับแหมเมื่อกี้ ซ้ายกับขวาแพ้ทางครับขวาแพ้ทางซ้าย ไม่เคยเจอนะก็เสิร์ฟเท้าซ้ายนะครับ รอบรอง เมื่อกี้นี่ครับ
เข้าแล้วเข้าแล้วเปิดเปิด เยี่ยมมาก สวย เฮ้ยเก่งปกติวะ ขามแค่เอ็มชูชู เยี่ยมมากสวยสวยตัวไปด้วย
คู่ชิงชนะเลิศครับงาน บุ่งน้ำเต้าครับครั้งที่สองนะครับ ระหว่างทีม เอส พี สายบุญเอพบกับมะขามแช่อิ่มแม่ปักครับ นี่ถึง ครับครูตองครับเสิร์ฟซ้ายว่าไงครับ
มนุษย์ มามนี่มาดู ถ่ายรูปก่อน ส่งก่อน
เดี๋ยวไปอาบน้ำไปอาบน้ำใส่สูทก่อนได้ไหม
ตอนนี้สกอร์ยังห้าต่อห้าอยู่นะครับ ห้าเท่ากันครับ เดือดเดือดจริงๆจริงๆครับมะขามแช่อิ่ม แม่ปักขึ้นนำแล้วนะครับตอนนี้หก ต่อห้าครับ ตองเสิร์ฟครับ แต่มา เอาครับ มันจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืน อีกสี่นาทีก็จะตีหนึ่งแล้วนะครับ ฝั่งนี้ตัวทำน้องตาวครูตาวครับครูตาวครูตองเสิร์ฟแล้วก็หน้าซ้ายเป็นเจ้าเจมส์นะครับวันนี้ บังคับให้เป็นตัวยกนะครับปกติจะเป็นตัวทำนะครับหน้าซ้ายเจ้าเจมส์ฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งโน้นตัวยกเป็น เจ้าแต้มนะครับ แล้วก็แบ็กก็น้องจาก วิไลพละนะครับ ตัวทำ อืมวัดกับเน็ตครับ วิไลพละทั้งคู่นะครับฝั่งโน้นครับ แบ็กกับตัวทำครับ สายโยนนี่ เจ้าแต้มครับ วัดกันแบ็กซ้ายกับแบ็กซ้ายเหมือนกันนะครับตอนนี้ เจ้าเจเปิดมาครับต้องยกให้เจ้าตาวครับโอ้โหเตะลงไปแล้วครับลูกนี้สวยงามทีเดียว เซตแรก นั้นฝั่ง โน้นนะครับฝั่ง เอส พี สายบุญเอชนะไปนะครับในเซตแรกนี้เป็นเซตที่สองครับ นำอยู่แปดต่อเจ็ดครับฝ่ายเสิร์ฟ โอ้ล่องนี้ครับล่องซ้ายแม่นจริงๆนะครับ ลงขาถนัดเลยครับ แบ็กซ้ายเจอซ้ายครับ มันจริงๆครับ ครับซ้ายเจอซ้ายครับแบ็กซ้ายเจอแบ็กซ้ายครับตอนนี้กูต้องจะเสิร์ฟซ้ายไปแล้วครับล่องเดิมหรือไม่โอ้โหปั่นยอดครับ ยกแต้มยกมาครับฟังครับโอ้โหลงไปครับ ที่สามนะครับตะเดินผ่านกล้องไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็มาที่สามครับ
มาพี่มาแบงหน่อยแบงหน่อยมา
อ่าแบ็กซ้ายกับแบ็กซ้ายวัดกันอีกครั้งหนึ่งครับ ออกไปครับ ตอนนี้แอดมินรันไม่อยู่นะครับไปแบ่งค่าตัวกันอยู่นะครับสำหรับแอดมิน ครับ ฝั่งนี้นะครูต๋องเยอะ เสิร์ฟเหมือนเดิมครับ
ได้ได้ได้โอ้ สวยมาก ง่ายง่ายนะ ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก
มือดีมือเร็ว โอ้โหดุเดือดจริงๆครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศนะครับบุ่งน้ำเต้าครับครั้งที่สองนะครับในค่ำคืนนี้จะตีหนึ่งแล้วนะครับ เป็นการวัดกันระหว่างแบ็กซ้ายกับแบ็กซ้ายนะครับ บีมใช่ไหมแบ็กบีม บีม อ่าบีมวิไลพละนะครับตัวนักกีฬาชาติเลยนะครับ เสิร์ฟซ้ายมาว่าไงครับ ออกไปนิดเดียวครับ ส่วนตัวทำเจ้าโตครับโต เออแต้มจากวิไลพละนะครับ สำหรับแต้มนี้ก็เป็นโค้ชอยู่ที่วิไลพละเช่นเดียวกันครับ ลูกนี้ออกไปครับ สิบสองเท่ากันนะครับตอนนี้ โอ้ดีจังครับขอบคุณครับ
ลงเยอะลงเยอะ
สองต่อสิบสามครับ วางครับโอ้เจ้าโตเบิดมาครับแต้มยกขึ้น ก็ อืมอ่านบล็อกเข้ามาครับ ตอนนี้แอดมินกลายเป็นเด็กเก็บตะกร้อไปก่อนนะครับ ตอนนี้แอดมินก็เดินผ่านกล้องหน่อยครับ นี่ครับเด็กเก็บตะกร้อครับมาใหม่นะครับ รายที่สามครับสำหรับคนภาคก็ตอนแรกก็เป็นกรรมการครับตอนนี้มาเป็น โอ้โหไม่น่าเชื่อครับลูกนี้เจ้าเจมเปิดแต่ครับ โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ก็ เอพีสายบุญเอครับชนะไปสองต่อศูนย์ ฮะ สิบห้าต่อสองสอง ห้าต่อสิบสอง